ก่อนที่เราจะไปดูการซื้อขายกันนะครับทุกคนเรามาดูข้อความที่คุยกับคนที่จะมาซื้อรถเรากันคือคุยกันน้อยมากพี่เขาพิมพ์ในโพสต์ที่นิวโพสต์ไปว่าสนใจครับเราก็ทักไปว่าพี่สนใจเหรอแล้วก็ดูดิสิ่งที่คุยกันนิวก็ส่งรูปให้พี่เขาดูนะส่งเป็นรูปส่งเป็นคลิปเลยหลายๆอย่างให้เขาดูทุกอย่างเราก็บอกพี่เขาว่าพี่ไปดูในช่อง YouTube เราได้นะเราทำช่อง YouTube อยู่เราก็ส่งรูปไปหลายๆรูปเลยพี่เขาก็ตอบกลับมาแค่ว่าเนี่ยเป็นตัวเลขจบไหมเนี่ยให้ราคาเนี้ยจบไหม พอตกลงซื้อขายกันก็คุยนัดวันเวลากันว่าจะพี่เขาจะมาจากสกลนครมากรุงเทพตอนกี่โมงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะออกมาตอนเย็นแล้วพอประมาณ6 โมง 6 โมงทุ่มหนึ่งเราไม่เห็นเขาทักอะไรมาเลยว่าเนี่ยพี่กำลังจะออกแล้วนะเราก็เลยทักไปหาเขาว่าพี่ออกมาหรือยังครับเขาก็พูดกลับมาคำเดียวว่าตอนนี้ขับรถอยู่ครับกำลังไปครับคือเขาแทบจะไม่ได้คุยอะไรกับเราเลยจะมาซื้อรถเราและประมาณเราก็นอนไม่หลับใช่ไหมผ่านไปถึงประมาณตี 3ตี 4พี่เขาทักมาว่าถึงแล้วครับใช่ตรงนี้ไหมครับออกมาได้เลยไหมครับแล้วมันตี 3อะเราก็กลัวมิจฉาชีพเราก็กลัวโจรใช่ไหมเราก็ save ตัวเองเราก็บอกรอเช้าดีกว่าครับพี่อะไรคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาว่างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะมันเป็นการขายรถที่แบบว่างงๆนิดนึงไม่แบบไม่คิดว่าเอ้ยทำไมเขาไม่ค่อยคุยอะไรกับเราเลยวะแต่เขามาปิดจริงๆนะเขามาซื้อเราจริงๆนะสรุปแล้วนะโอเคไปดูกันได้เลยเดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดละเอียดนะโอเคครับสวัสดีครับวันนี้ในช่อง NewFeelgo และวันนี้เรา จะไปขายเจ้าคูก้าแล้วZ1000ของเราอยู่ข้างหลังเราเราไปตอนนี้กี่โมง
6:50
6 โมงนะ พี่เขามาจากสกลนครเลยนะขับมาตั้งแต่ เมื่อวานตอนเย็น เขามาถึงเมื่อตอนตี 2ตี 3ไอเราก็ไม่ได้นอนเลย คือแบบ เราก็แบบ ตื่นเต้นนะที่จะได้ขายรถ นอนไม่หลับ อยากให้เหมือนเจ้าของใหม่ก็คงนอนไม่หลับเหมือนเราเลยเนาะ เดี๋ยวเราขับรถ เอาไปขายเขากันใกล้ๆนี่แหละ ไป คูก้าก็สตาร์ทรถไปแล้ว เดี๋ยวรอเครื่องเย็นก่อน เฮ้ยรอเครื่องร้อนก่อนโอเคทุกคน เดี๋ยวจะตัดไปตอนถึงเขาเลยเนาะ ตัดไปตอนอยู่ที่ขายกันเลยซื้อขายกันเลย ไป
เทปหน้าเทปหลังเลย
พ่อแม่ตั้งไง สวัสดีครับนี่เราก็มาอยู่กับ พี่เวทนะนี่พี่เวท
ครับผม
มาจากสกลนครมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น มาถึงก็ตี 2ตี 3ก็มา พักอยู่แถว คอนโดแถวนี้นะ ก็ เช้าตรู่เลย
มาดูแลทำไมดูแลฮะ
เช้าตรู่
สัญญาไหม
มีครับมีอยู่นี่เดี๋ยว เซ็นกันตรงไหนผมยังไม่ได้เซ็นอะไรมาเลย นี่ครับพี่เวทก็ดูเรียบร้อย
ไม่ต้องดูเยอะติดวิ่งได้พอ นะเดี๋ยวมีอะไรก็โทรหาอยู่ดีละ
ได้โทรมาได้เลยพี่
นะไม่อยากรั่วหรอ
นะ ไม่รู้ บอกว่าใหม่กิฟเลย ใหม่กิฟเลยอันนี้คือใหม่กิฟเลย คูก้าไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้ว
ปกติพี่ขี่บิ๊กไบค์อยู่แล้วไหม
อะไรนะ
ปกติ
ผมว่าเหรอ
ใช่
ขี่125อยู่
<laughs>
เพิ่งจะขี่เนี่ย คันแรก
อืม
คันแรกนะแต่รถเพื่อนอะเต็มบ้านเลย
อ๋อ
เช็คมา
ถามจริงรักรถไหม รักรถไหม
รักพี่
เหรอ
ใช่แต่ขายทำไมใช่ไหม
อืมมันก็ต้องโตอ่ะ
ใช่ถูกต้อง มันก็ต้องโต
ใช่ เคยขี่แต่ไม่ใช่รถผม ก็เป็นรถน้องๆน้องๆก็จัดเต็มเลยทุกคันเลย
อืม
แต่ก็มาฝากจอดอยู่ที่บ้านเต็มเลย แต่ก็ไปซื้อไปดูให้อะไรเงี้ยผมเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องยนต์อยู่แล้ว แต่ไม่รู้เยอะ
แล้วพี่เป็นวิศวะไหม
ใช่
เออ
เออสายตรงเครื่องนะ ฟังแต่เสียงถึงบอกว่าฟังแต่เสียง
อืม
อย่างอื่นมันเป็นชิ้นส่วนที่มัน สึกหรอโดยทั่วไปอะโดยสภาพนะถ้ามันไม่คนมาดุ้งครึ่งคันก็ไม่เป็นไรหรอก
ใช่ครับ คือนี่เนี่ยขับกลับ มาจากสกลนครแต่จะขับกลับราชบุรีนะ
ถูก
แล้วคือหมวกก็ไม่มีสักใบ
ถูกถึงถามว่าแถมหมวกว่า
แล้ว เราก็ไม่มีหมวกให้ไง มันมีแต่หมวกที่เราใส่แบบกังๆอ่ะ
อืมออกทริปอะไรกังๆ อืม หูเครื่องแตกป่ะ เอ้าหูเครื่องแตกนี่มา
ใจเย็นๆนะพี่นะ
รถคันแรกเป็นรถครู
ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องคูเลยอันนี้ดีเลย ผมมาโดนมาแล้วรถคันแรกรถครู
โดนไหมยัง
โดนมาแล้ว
เหรอ
คันนี้คันที่สอง
จริงนี่
จริงเอ้ยคันนี้คันที่สาม
ครูคนที่สอง
ครูคนแรกเลย
เหรอ
ใช่ ครูคันแรกเลย
แล้วอันนี้อะไรไม่ดีตรงไหนบอกเลย
โดนครู
ขายเลยตรงไหนไม่ดี
ไม่ดีตรงไหนเหรอ
อ่ะ
ถ้าให้พูดตรงๆมันเป็นปัญหาของZ1000คือเวลาพี่
ตรงไหนไม่ดี
ฝาถังน้ำมัน
พอเวลาพี่ล้างรถอะ
เออ
น้ำมักจะเข้าไปในฝนตก มันฝนตกขับได้ปกติแต่ถ้าเกิดพี่ล้างรถอะ
อืม
พอเราล้างใช่ไหมมันก็ต้องฉีดใช่ไหมฉีดฉีดฉีดแล้วน้ำมันก็จะไป น้ำมันก็จะไปอยู่ตรงนี้ นี่แบบเรียวๆเลยนะครับคุณผู้ชม
เออ พอน้ำเด่นพอเด่นทิ้งอ่ะ พอแล้วฝานะ
นี่ มันก็จะอยู่แถวนี้ มันสมมติว่าZ1000อะผมว่า 80% เป็นทุกคัน
อืม คาวาซากิแล้ว
<laughs> นี่
ผมอยู่ PDK ใช่ไหม
ไม่แล้วเวลาพี่เปิดอะต้องค่อยๆเปิด
เราพี่ เออนี่
บางทีอะ
เออพอเวลาพี่เปิด
น้ำมันมันกระเด็น
พี่ต้องแบบ เนี่ยปึ๊บ แล้วค่อยๆเปิดนะเพราะว่ามันจะพูดใช่
อืม
มันนี่พี่เขารู้แล้วเนี่ย
แรงดัน
ผมอยู่คาวาซากิ
อ้าว
ผมทำงานอยู่คาวาซากิ
ตัวจริงอะ
ก่อนที่จะไปบ่อวิน ตอนนั้นเป็น QA อยู่
แล้วพอเนี่ยปัญหาไม่มีเลยแล้วพอแบบ พอเปิดปุ๊บอะ มันจะแบบบางทีมันจะฟุ้ง
แรงดันมันขึ้น
มาและใช่แรงดันมันขึ้นแต่มัน เปอร์เซ็นต์น้อยที่มันจะมีพวกน้ำมันกระเด็นออกมา
แล้วเครื่องอ่ะมีปัญหาไหมใช้ดีไหม
เครื่องไม่มีปัญหา
วิ่งได้เท่าไหร่เนี่ย
วิ่งโอ้ผมไม่เคยวิ่งผมซื้อมาขับเท่ๆเฉย
เฮ้ย
จริง
ออกคลิปขนาดนั้นขับเท่
พี่ต้องมาดูคลิปผม ขับเท่ๆอย่างเดียวขับหล่อไม่กล้าบิดเพราะว่าถ้าเกิดพลาดมาแล้ว
ๆเรา
ก็ครั้งเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างนี้อย่างเดียว
ไม่เป็นไรเราก็ซื้อประกันนี่
พลาดมาถึงตัวเราเนี่ย
เราก็ซื้อประกันเยอะ
<laughs> ให้คนข้างหลังได้
คนรักครอบครัวลงทุนไปสัก 3-4 ล้าน
ไม่ไหว ไม่ไหว
พีชีพเลย
พีชีพซะแล้ว แล้วก็
อ่ะใน present แต่งเลย
ไม่มีอะไรแล้ว
present แต่งเลยเผื่อไปขิงกับเพื่อน
ของแต่งอะไรพี่ของแต่งก็ อันนี้ก็ 4-5 พันเนี่ย5 ชิ้น
อืม
อันนี้ก็
แถมอะไรเดิมมั้ยเนี่ย
ไม่ของเดิมไม่มีอะไรพี่ของเดิมไม่มี
เอ้ยราคาตกแล้ว เอาแถมของเดิม
ก็อันนี้ เท่าที่จำได้นะอันนี้890
อืม
Pure Carbon Wood
อืม
อันนี้ก็10,000ขาจับตรงรุ่นไวเลย
แล้วเบรกหมดยังไม่รู้
ยางที่ยางหูแน่นปักเลย
ไม่ผมขี่ความเร็วสูงขับรถเร็วเร็วจริง
โอ้โหแบบดูดเลย แต่เบรกหลังต้องกดลึกเพราะว่ามันใส่เกียร์โยงมาพี่แล้วมันก็ใส่เป็นปักข้างข้างหลังมา แบมโบ้ปักข้างโลโก้ใหญ่
ไล่ลมไม่ดีดิเส้นขึ้นไง
น่าจะใช่เนี่ยพี่เขารู้
พี่เขาเป็นช่างอะ
พี่เขาเป็นช่าง
โอ้ไม่ลมไม่ดีจับไม่เต็มหน้าเนาะ
แต่ข้างหน้าดูดเลย
ข้างหน้าโดดโดดจนจานตึกเลยนะ
แล้วก็
อืม
นี่พี่สายเทลหัวเออร์จีเนี่ยหัว3 ทางแต่ตามจริงมันจะห้อยลงมา
อืม อ่า
มันจะห้อยโชว์ลงมาแต่ผมกลัวแบบมันจะโดนเนี่ยเพราะมันจะปักปักปักมันจะโดนเห็นป่ะโดนผมก็เลยเอาหนวดกุ้งรัด
อืม กระแทก ใช่จังหวะมัน ต้องไปเปลี่ยนนี่นะ เพิ่งจะเปลี่ยนที่บ้านไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อันนี้เปลี่ยนมาแล้วนะพี่
เหรอ
ใช่เปลี่ยน
ยางแตกก็
มันก็
ตามอายุ
น่าจะตามมาเยอะแต่น่าจะได้อีกนานพี่ได้อีกนาน
นี่ช่วย นะ จะไปซื้ออะไรต่อนะ
แล้วก็
วิบาก
อะไรจะไปซื้อ ไม่พวก touring sport ก็ไปสปอร์ตอ่ะ เพราะผมยังไม่เคยขับสปอร์ตสักครั้งเลย
ขับสบาย
แต่ผมไปไหนซ้อนสอง
ขับสบาย
อ๋อนี่แอบมาซื้อด้วย
ผมไม่ค่อยมีเวลาขับหรอก
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่รู้พี่จะชอบไม่ชอบอันนี้สำหรับผมคิดว่ามันเป็นปัญหาเหมือนกันนะไอ พอเวลา เดี๋ยวผมเอานี่ออก
มันมีใจกี่ดอกเนี่ย
สองดอกเอามาสองดอกเลยกุญแจดอกนึงไม่เคยใช้
ใช้ดอกเดียว
แล้วก็ใส่ที่ อีกอย่างหนึ่งคือไฟเลี้ยวพี่ไฟเลี้ยวมันสำหรับผมมันกระพริบไวไปหน่อย
เหรอ
ถ้าเกิดมาพี่ดูถ้าเกิดจะปรับ
ปรับ ปรับ
delay ต้องไปซื้อตัว เขาเรียกว่าตัวต้านทาน100 200
อ่า
นี่เห็นนะ
ได้โอดR200
เนี่ยนะ ผมรู้สึกว่ามันอันตรายนิดนึงอันนี้ความคิดผมนะ
ดีแล้วดีแล้ว
ไวๆนี่แหละ
จริง แต่ถ้าช้ามันจะ slowly ไงเพราะเราขับรถเร็ว
ใช่
ใช่ไหมรถมันมีความเร็วเวลาเราเลี้ยวเร็ว
เห็นนะ
นิดหน่อยแต่งได้
ไม่มีอะไรแล้วพี่
เครื่องอ่ะ
แล้วก็ไอ้นี่
หักกัน
แล้วก็ไอ้ แต่มันเป็นปกติของคาวา
อ๋อธรรมดา
เป็นปกติ
น้ำเข้าอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ไม่มีละ ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
อืม ไม่ติรถตัวเองไม่มีเลย
จริงไม่มีตอนจะขายนะไม่มีนะตอนเราใช้นะติใช่
จริง เลย
จริงไม่มีพี่ไม่มีแล้วก็ นั่นแหละเบรกหลังต้องกดลึก
นี่มีผู้ติดตามมาซื้อกี่คนแล้วนะ
ผมขับ คันนี้ คันแรกที่ออก YouTube คือ Z800
อืม
Z800 ก็ขายร้านไปโดนกดยับเลยเพราะว่าจะมาเปลี่ยนรุ่นมาเป็น Z1000
เออน้องผมก็โดนไปเหลือไม่กี่ตังค์
แต่ ถ้าเกิดขายร้านผมก็โดนกด ต่อให้มีของแต่งเขาก็กด
เอ้าทำไมของแต่ง
ใช่เขาไม่รับของแต่ง
เอานับทำไมของแต่ง
เขารับรถเดิม
เขารับ
เขารับรถเดิม
รถเดิมแล้ว
ใช่
คุณมีของแต่งผมก็ให้ราคาคุณแค่นี้แหละ ผมก็เลย
ของแต่งไม่นับ
ไม่รีบ
แต่งหมดไปเท่าไหร่เนี่ย
เกือบ 200,000
แต่ง หืม
งงเกือบ200,000ทื่อเลย ถึงที่นับดีๆถึง
เหรอ
เกือบแล้วประมาณ18 19 17 18 19
แบตขึ้น แบตเบิด
แบตเพิ่งเปลี่ยนแบต RR เพิ่งเปลี่ยน
เหรอ
ประมาณ2 เดือน น้ำยาหล่อเย็นผมเพิ่งเปลี่ยนผมเปลี่ยนเองหมดเลย เพราะว่าอันไหนที่ผมเปลี่ยนเองได้ผมเปลี่ยนเองให้ร้านกลัวเขาทำให้เราไม่ค่อยดี ผมเปลี่ยนเองผมล้างหมดเลย หม้อน้ำเย็นขึ้นกว่าเดิมจากปกติ แบบว่าร้อนยาก
ใช้ลิควิดเหรอ
ใช้ไอ อะไรนะวอลบูลิน
ต้องมีดี
วอลบูลิน แล้วก็อะไร ไม่มี
ที่ผมซื้อรู้ไหม ผมซื้อเพราะอันนี้
อ๋อหน้าตามัน หน้าตามันสวย
ชอบหน้ามันเหรอ
นี่ไฟเลี้ยวนี่ก็2,200
อืมเดี๋ยวล้มแล้วมันแพงอะดิ2,200อ่ะ
ไฟเลี้ยวโคโซ่
อืม คือชุดแต่งแท้
2,200 ใช่ทั้งหมดเลยทั้งคันเลย
ใช่
เป็นจากของ บ้านขับที่เป็นอิตาลี
น่าจะซื้อตัวไอ้ขาว ขาวขาย โอเคนะก็ไม่มีอะไรหรอกผมก็ซื้อง่าย
อันนี้ก็ปรับได้จนสุดเลยพี่ 30 ระดับ
ๆอืม เดี๋ยวลองขี่สักที
ได้ มันกว้างนะพี่ แฮนด์แบบนี้ แฮนด์มันกว้างนะแล้วปล่อยอย่างนี้ ต้องมันแล้วมันแรงไงพี่มันแรงกว่าพวกสปอร์ตนะ ของคาวาต้องแบบนี้ ขัดต้องกดลง ไม่ยากไม่ยาก
แล้วมัน มาไหมแทนน้ำมันจะถัง
เพราะว่ามีอยู่ที่เดียว
รถไม่ใส่น้ำมัน แล้วเองไม่เป็นเพื่อนหรอกเดี๋ยวผมขับหนีให้รู้อ่ะ
พี่ไป ขึ้นลง
โอ้ย
เปิดตู้ก่อน
นี่ นึกว่าพระเนี่ย
ใช่ นี่ครับเราก็เซ็นสัญญากันก่อน
อืม อะไรนะคนที่แล้วที่ว่าซื้อไม่ทันเสียใจด้วยนะเดี๋ยวซื้อกับผม
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวซื้อกับผม เดี๋ยวขอขี่ไปซื้อกับข้าวแป๊บนึง
ให้ได้ลองก่อนใช่ไหม
ใช่ ที่น้องมัน ที่มันอยู่ในกวนนะก็มีข้างศูนย์
อ๋อ
ก็ ส่วน
พี่เอากุญแจดอกหนึ่งไปแล้วเนาะ ให้กุญแจพี่เขาไปแล้วดอกหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวบอกโอนตังไม่ได้เดี๋ยวหาเลย เมื่อวานโอนตังธนาคาร ออมสินโอ้ยโอนไม่ได้
ทำไมพี่
มันต้องเอาบัตรไปที่ธนาคารผมไม่เคยโอนตังเยอะธรรมดาใช้วันละ100
อ๋อ
200
โอ้ระดับพี่
พอโอนยอดใหญ่เท่านั้นแหละ
เฮ้ยมันได้บนพี่ใบขาด
นะ ไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวพี่โอนไม่ได้ไง
ได้ไม่เป็นไรมันไม่ได้ขาดเยอะ
จ่ายเป็นแบงค์ดอลลาร์ได้ไหมเนี่ย
แบงค์ดอลลาร์ ไม่เก่งอังกฤษด้วยดิประเด็น ใช่ไหมพี่ใช้3ใบนี้เนาะ
อืมโอเคครับ
เนี่ยแค่นี้แหละใบเล่มเขียว
สำเนาไหมสำเนา
นี่สำเนาผม
มอบมาเลยผ่าน
ถ้าเกิดมันติดขัดอะไรพี่ก็โทรมาหาผมเดี๋ยวผมจะส่งไปรษณีย์มาให้
เข้า โอ้แล้วอยู่สักกลางเทพเลย
ไม่เดี๋ยวผมส่งไปรษณีย์มาให้
เราอยู่กันใกล้นิดเดียวเอง
ส่งแฟดส่งแฟด
เดี๋ยวผมส่งแฟลชไปให้
เหมือนปากซอยนะ
<laughs> นี่มาจากสกลนครทุกคน
เกือบพันโลนะเกือบพันกิโลเนี่ย
เซ็นตรงไหนบ้างวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราก็ เซ็นมอบอำนาจเซ็นโอนรถเซ็นอะไรกันก่อนเนาะ
ไม่เอาตังค์เหรอ
นี่ <laughs> พี่ก็บอกไม่เอาตังค์เป็นห่วงพี่เขา
ฮะ
เรียบร้อยนะครับทุกอย่างเรียบร้อยเซ็นหมดแล้ว
เซ็นหมดแล้วไม่เอาตังค์เหรอ
เซ็นหมดแล้วมีอะไรขาดเหลือก็เดี๋ยวให้พี่เวทโทรมาหา
อ๋อขาดอยู่แล้วเดี๋ยวยืมหน่อยตังค์อะยืมตังค์เดี๋ยวโอนให้แล้วยืมหน่อย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราโอนตังกันก่อน
อ่ะ
พี่เวทป้าเธอ นี่พี่เวทกัน โอเค ไปแล้วคูก้า คูก้าไปแล้วอ่ะเธอเดี๋ยวเขาจะขับตามพี่เวท เดี๋ยวขับตามพี่เวทนะครับเป็นห่วงเขา ไม่มีหมวกมาด้วย เราก็จะให้หมวกอันละป๋องแป๋งอ่ะเราก็ไม่มีหมวกอ่ะ พี่เขาไม่เอา ก็เลยบอกให้พี่เขาไปซื้อหมวกข้างหน้าเอา อ่ะพี่เวทอยู่ไหนละ
ข้างหน้ารถเก๋งคันดำ แต่พี่เขาก็เคยขับมาก่อนใช่ไหม
ใช่พี่เขาเคย
มีทักษะอยู่
พี่เขามีทักษะอยู่ ก็จบไปแล้วนะครับกับการขายรถ Z1000 เจ้าคูก้าของเรานะครับและพี่เขาก็ขับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับขับกลับไปที่ราชบุรีนะครับก็ฝากติดตามนิวด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะว่าคันต่อไปนิวจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับขอบคุณมากครับ